นี้ งวดเมื่อกี้คนด่าก็ด่าเยอะคนไม่ศรัทธาเห็นไหมแต่ก็ยังเข้ารูด7อยู่เข้าวิ่ง7อยู่นะครับ พอเข้าแค่รูดมันก็มาเม้นเลยมาด่าเลยว่าไม่เห็นมาสักตัว แล้วใครว่ามาล่ะเวลามาไปอยู่ไหนเวลาไม่เข้าบ่นจังเวลาเข้าทำไมไม่มาขอบคุณเวลาหลุดอ่ะชอบขอบคอสระอวยมากเลยนะครับ นะ ไม่เห็นมาสักตัวอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ถูกครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ได้วิ่ง7ข้างบนไป 10,000 บาทครับได้กำไร 20,000 ครับอาจารย์แม่นมากเลยครับขอบคุณครับผมเห็นไหมเนี่ยคนถูกวิ่งถูกรูดก็มีแล้วแต่ดวงครับ ไอ้คนที่โทษผมเนี่ยมันไม่เคยโทษดวงตัวเอง เนี่ยเราเข้ามาก่อนหน้านั้นก็8งวดติด ก็ไม่เคยเห็น ตัวเองดันมาเห็นงวดที่มันหลุด ใช่ไหมเหมือน91เนี่ยก็เข้าเต็มๆเลย เน้นๆด้วยก็ไม่เคยเห็นดันมาเห็นงวดที่เจาะไม่เข้า งวดนี้ถามว่ามันหลุดไหมมันหลุดไปครึ่งหนึ่งเข้าไปครึ่งหนึ่งหลุดก็คือเจาะไม่เข้า แต่เข้าก็คือเข้าแค่คำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7แค่นั้นนะครับ ใครวิ่งบนหรือรูดเนี่ยก็จะถูกไปส่วนใครที่รูดก็จะได้ไปใครที่ไม่ได้เจาะก็จะไม่ได้แล้วแต่บุญวาสนา ส่วนให้คนที่บ่นมากๆมาด่ามาบ่นให้เสียหายเนี่ยคนที่ไม่ศรัทธาผมพูดเลย ถึงให้คนที่ไม่ศรัทธาถูกผมก็ไม่ดีใจฉะนั้น ถ้าแน่จริงนะครับอย่าตามผมพูดเหมือนงวด91เลยถ้าแน่จริงอย่าตาม ไม่มีใครบังคับครับแล้วก็เป็นแค่แนวทางอาจารย์ไม่รู้ว่าออกตัวไหนนะครับถ้ารู้นะ ก็คงเป็นเทวดาไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าออกตัวไหนนะครับ ถ้าไม่มีใครบังคับด้วยหลายคนบอกว่าหมดเยอะถ้าไม่อยากหมดก็อย่าตามครับไม่มีใครบังคับนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ก็ ย้ำเลยนะครับใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำหนักปู่ใหญ่ออ่างเนี่ยจุดน็อตตำหนักปู่ใหญ่อน็อต อยากเจออาจารย์มาช่วง 14:30 น.นะครับน้องบ่าย 2ที่จะเจออาจารย์นะครับเนาะ นะครับส่วนรัฐบาลไทยหนูได้เลขทูป2งวดแล้วเชื่อมั่นค่ะ นะครับส่วนใครอยากติดตาม Facebook นะครับเนี่ยเป็น Facebook ส่วนตัวเลยนะครับเนาะที่จะ โพสต์ นั่นโพสต์นี่นะครับก็เป็นเฟซนี้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ณัฐพงศ์สุภพิษนะครับ 540,000แล้วก็มีเครื่องหมายถูกนะครับเนาะ ณัฐพงศ์สุภพิษเด้อ ขอบคุณพี่ลุงนะครับเป็นไงบ้างพี่ลุง งวด30 ธันวาอาจารย์จะบอกนะครับอาจารย์ยังไม่ไหนล่ะ นะครับ Facebook เด้อ ตัวปู่195ออนอตให้7ก็เลยเอา7ไปใส่ซื้อ79 75เล่นล่างมากไปหน่อยเนี่ยเห็นไหมคนที่ศรัทธาเขาก็ได้นะครับตามต่อเลื่อนนักสู้นะครับก็อย่างที่บอกครับปู่คัดคนครับ
ผมทำไม
เดี๋ยวเรารู้นะครับเดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นเองเมื่อคนที่ไม่ศรัทธาศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้เมื่อคนไม่ศรัทธาออกไปเดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นเองใครที่ด่า ว่าอาจารย์แน่จริงอย่าตามครับอย่าดูครับไม่ชอบก็แค่กดออกนะครับ30ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับเลขนี้เข้ามีหลุด
วันละแสน
4 2
วันละแสนวิว
4 5
3,000ไม่ขาด
2 5แล้วก็40ครับฟังอีกครั้ง4 2 4 5 2 5แล้วก็40ครับ3ตัวมี4 2 5
ได้ไหม
4 2 0
20,000ได้ไหมที่ไหน
ให้ดาริ่งให้4 2 5แล้วก็4 2 0ครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ครับพี่น้อยมาบอกในฝัน4ครับวิ่งรูด4ชอบ อาจารย์ชอบก็คือชอบ42กับ40เด้อ45ก็ชอบอยู่ขอบคุณดาว50ดวงครับพี่น้ำแข็ง พี่ปุ๋ยบอยน้ำแข็งหนาวเด้อ ได้75บน20 บาทค่ะสบายดีค่ะพี่ลุงนะ
ให้รูปครับแม่
เสียงชัดแจ๋วเลยนะครับมาเลยครับถ่ายรูปมาเลย เนี่ยครับ FC จากกทมครับพ่อเขาเดินทางไกล800 กิโลจากกรุงเทพ <laughs> จากกรุงเทพนะครับเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อน
ครับเจดังครับเดินทางปลอดภัยครับ
แม่แบงค์มาทางนี้กันสองคนกันเลยครับ
มานี่ดิ เอาทางนี้มั่ง
โอเคครับ ถ่ายเครื่องนี้ก่อน ขอบคุณนะครับ โอ้ยผม แบบประเด็นน้องชาย กระต่ายผมแบบหมดแล้วงานนี้นะครับ ถ่ายรูปครับหนึ่งครับ
นั่นอยู่บัวขาวอ่ะมึง
เงินบอก เจ็บลง เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อวานหล่อวันนี้ที่ผัดแป้ง
อ๋อเต็มหน้าเลย
หล่อหล่อผัดแป้งหล่อหล่อไอ้วันนี้ให้
นี่คนถูกเห็นไหมผลไม้มาอีกแล้ว
หล่อหน่อย
หล่อทุกวัน
นะมะสุอีมาจิตสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ลูกคู่เหรอครับ
เปิดดวงอีกครั้งนะมะสุอีมาจิตสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีเด้อ ห้างหุ่น นะมะสุอีมาจิตสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีรวยๆครับ นะมะสุอีมาจิตสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีรวยๆเด้อครับ มาแม่ถ้าเจอไหม
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
มาก
ดูครับ
แป้ง
นะมะสุอีมาจิตสุภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้แม่เด้อพี่น้องรวยๆครับ เอากล้องไหนไว้ได้ให้กันเลยครับ
อาจารย์สีข้างเนี่ยค่ะโอ้ย
นะมะสวีมาจินะมะสวีมาจิสุภาพแข็งแรงนำรวยเป็นเศรษฐีเด้อ
อยากมาดุนเดียวอาจารย์ เอาอีกให้ย้ายเนี่ยค่ะ
อ้ายจะแม่นผมคือหอด
นะมะสวีมาจิสุภาพแข็งแรงนำรวยเป็นเศรษฐีครับแม่
หลับน้ำเด้อ
เดี๋ยวให้ลูกสาวเนี่ยได้งานการที่ดีเนี่ยอาจารย์เอ้ย
ให้ได้งานเป็นเฮ็ดงานเฮ็ด
นะมะสวีมาจิสุภาพแข็งแรงนำรวยเป็นเศรษฐีเด้อ
ถ่าย
มาเลยครับมา เนี่ย
เห็นแตะเฟซน้องหนิงเห็นแต่
เดี๋ยวมันคือกันค่ะ
แม่นดีใจหลายมาเห็นลูกโอ้ย เห็นเป็นนะ เบิ่งทุกมือเด้
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ่มีสุขบ่ได้ซื้อเลขนำแต่ว่าอยากมา
ครับสาดาปู
แม่นพอถ้าอาจารย์
ศรัทธาคือทอด
ครับ
คิด
ศรัทธาอาจารย์ไหล
เพราะว่าอยากพาเมียมาตะลุนแต่ว่าพี่บ่ค่อยจับ
ครับ
GPS บ่ค่อยเก่ง
อ๋อมากับป้าเขาป้ามากมันบ่
แม่นที่ออกมาจากวัดภูสิงห์กับพาทาง
ครับ มันเมืองของเมืองร้านพี่แหละครับ
ค่ะ
ตัว ที่อาจารย์ได้ไลฟ์ไปตี
42กับ40แล้วก็45ผมขอ3ตัว
หมดแล้ว 40 42 45
ครับประมาณนั้น แต่ว่าชอบ40คือพี่น้อยมายกมือให้ไงในฝัน แต่ตอนแกเสีย46นะ แล้วมัน
หาลำโพงไว้อยู่ด้วยนะ
เนี่ย
ช่วยกันทำด้วยอยู่เบอร์ สายไฟเส้นเดียวเนี่ยหาไม่ได้เนี่ย
รูดเราถ่ายรูป
แต่ก็เน้นด้วย
เรื่องว่า
แต่งวดนี้ก็โอเคอยู่งวดนี้ก็กระแสลดลงแล้วงวดเมื่อกี้ดังดังมากดังเวอร์ ดังไป
โอ้พูดขนาดนี้ต้องหาแล้ว หาเวลาไอ้นอกมึงไม่ได้เนี่ย สั่งสายไฟมาเลยดีกว่า สายไฟนี้เราไม่ใช่
นี่อย่างนี้มองชาติป่ะ เดี๋ยว
มันเอาแบบพ่อต่อเหลืออยู่20%เนี่ย
เราก็ออกแบบช่วยกันนะทำช่วยกัน
ได้มาดีนั่นแหละก็ดึงสองเสร็จลงมาจากเสาเงี้ยลงมาใส่หลังผู้องดำแล้ว
มันเอาแบบที่มันมีตัว